เมื่อวันที่ 22 เดือน 3 ปี 2022 คิมเซจองได้อัปเดต IG ของเธอ พร้อมโพสต์ข้อความถึงเหตุผลที่ชินฮารีชอบคังแทมู เป็นเพราะน้ำเสียงและนิสัยของเขา โดยเธอบอกว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่ในวัยแค่ 20 ปี เป็นถึงลูกหลานตระกูลร่ำรวย แต่ก็เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคนที่ไม่สูญเสียความใสซื่อและจริงใจไปแม้แต่น้อย ซึ่งแทบจะหาไม่ได้แล้วในโลกใบนี้ คนที่มั่นคงในจุดยืนของตัวเองและให้ใจที่เคยสงวนไว้ โดยไม่เคยให้ใครมาก่อนแก่ฉัน เขาน่ารักถึงเพียงนี้เลยล่ะค่ะ แม้เขาจะแสดงออกว่าชอบฉัน แต่ก็ไม่ได้บังคับให้ฉันต้องมองไปที่เขาหรือมองในสิ่งที่เขามี แต่เขารอให้ฉันค่อยๆก้าวไปหาด้วยความเร็วในแบบของฉันเอง ฉันรับรู้ถึงความจริงใจนั้นท่ามกลางความรู้สึกที่เอ่อล้นขึ้นมาในช่วงเวลาสั้นๆ คังแทมูที่ไม่ใช่เด็กและเติบโตขึ้นมาโดยต้องรักษาภาพลักษณ์ของตัวเองไว้ แต่เขาก็ยังแสดงความเด็กต่อหน้าฉันอยู่ดี เขางดงามในแบบนั้นและเป็นเพราะเขาฮารีก็เลยติดนิสัยกัดปากอยู่บ่อยๆ จริงอยู่ที่นิสัยกัดปากของฉันอาจเกิดขึ้นในเหตุการณ์อื่นด้วย แต่ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันต้องเก็บซ่อนความรู้สึกที่มีต่อเขา นิสัยนี้ก็จะออกมาเสมอๆเลย นั่นก็เป็นเหตุผลที่ชินฮารีชอบท่านประธานคังแทมู โดยคิมเซจองได้โพสต์ไว้ใน IG ของเธอค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม และฝากติดตามซีรีส์เรื่อง Business Proposal ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ